นี่มาแล้วจ้า วันนี้เราจะมารีวิวช้างนะคะ นี่ช้างที่เราจะมีคือจะมีเป็น2ประเภท ก็คือจะมีนี่เราเรียกว่าช้างตัวเล็ก แล้วก็ตัวนี้คือช้างตัวใหญ่ เรามาแกะดูช้างตัวเล็กเลยนะ ดูด้านในก่อนปึ๊บ นี่ช้างออกมาจากป่าแล้ว มาพร้อมป่าเลยช้างตัวนี้ นี่ รบกวนแกะออกให้หน่อยจ้า นี่ สีสวยมาก สีเงินบอล เราลองแกะดูด้านในเป็นไงบ้าง นี่นะคะ นี่ สวยมาก เนี่ยให้ดูก่อน ให้ดูรูปร่างของช้างก่อน เรามาดูกัน ตรงนี้นะคะ ใส่ถ่าน ใส่ถ่านก็จะเป็นตรงนี้นะคะ ด้านหลัง วิธีการเปิดนี่เลย อันนี้เราใส่ถ่านทิ้งไว้นะคะ เพราะว่าต้องลอง ก็จะเป็นถ่าน 2A นะคะ 3 ก้อน เดี๋ยวลองใส่เข้าไปก่อน แป๊บนึงมันต้องใส่มันลงล็อกเนาะ แล้วก็ลองทดลองเสียงดูก่อน เสียงช้างเป็นยังไงบ้างตัวนี้ ตามีไฟด้วย เสียงดังฟังชัด โอเค ไปที่อีกตัวหนึ่งเลย เอากล่องลงก่อนเลย เนี่ย นี่ อันนี้คือช้างตัวใหญ่นะคะ อันนี้คือจะดูเป็นช้างที่แบบดูสมจริงกว่า นี่ แกะออกมาจากกล่องเลย โอ้ ตัวนี้จะแกะยากหน่อย ติดสกอตเทปไว้อย่างดี นี่ ตัวนี้สมจริงกว่านะ เป็นตัวใหญ่เลยสวยมาก นี่มีหางเหมือนเดิม เราลองมาเปิดเสียงกัน ถ่านก็จะเหมือนเดิมนะ เป็นถ่าน 2A 3 ก้อนเหมือนเดิมนะคะ นี่เปิดให้ดูก่อน มัน 3 ก้อนนะ ก็คือใส่ด้านในก้อนหนึ่ง โอ้โห ตัวนี้เสียงจะดังมาก ดู เราลองปล่อยเดินดู โอ้โห ดูเลย นี่ ช้างสองตัวมาเจอกันนี่ ไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ นี่ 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 เต็มเลย ช้างหมดแล้ว บ๊ายบาย